ทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกกำลังใจ นี่นะคะ มันเป็นแบบนี้ จะเล่าให้ฟังค่ะ การอิจฉาริษยายังไงค่ะ มันก็จะมีหมาตัวที่สามนะคะ ตอนนี้นะ เออ หมาตัวที่สามนะคะเนาะ บ่แม่นหมาตัวที่สามเนาะ หมาตัวที่สี่เนาะ หมาตัวที่สี่ หมาขาลีบ
หมาโปลิโอ
หมาโปลิโอ หมาตัวที่สี่ <laughs> หมาตัวที่สี่ หมาขาลีบ หมาโปลิโอ บัดนี้ครับพี่น้องเอฟซี ลามแม่ไปเบิดบัดนี้ นี่นะคะ จะเล่าให้ฟังค่ะ นะ ว่าเรื่องที่เราตั้งโครงการนะ วิสาหกิจนะคะเนาะ นะ วิสาหกิจซุมเอาเงินเขานะคะนะ มันเป็นแบบนั้น
ซุม
เออ นะ มันเป็นวิสาหกิจซุมเอาเงินเขานะคะ <laughs> นี่นะคะ เราก็กะว่านะคะ จะเลี้ยงอะไรนะ เลี้ยงหนู เลี้ยงก้น เลี้ยงด้วงค่ะ นะ <laughs> เออ นะ นี่แหละค่ะ หมาตัวที่สองนี่แหละค่ะ ในละครเรื่องนี้นะ เป็นคนนะคะ เป็นประธานใหญ่ค่ะ นะ
โอ้
แต่อีนี่แหละ นี่ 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 อีแร่ๆ ดำๆ นี่แหละ นี่ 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 อีนี่แหละ มันเป็นประธานใหญ่ค่ะนะ เป็นประธานใหญ่ค่ะ นะ เป็นคนก่อตั้งเลยค่ะนะ เป็นคนก่อตั้ง มันว่ามันเป็นคนก่อตั้งครับพี่น้องเอ้ย นะครับ พี่น้องเอฟซี
มันก็เป็นคน มันก็ต้องมีคน
เออ นะ
รวมกลุ่มมาเพื่อที่จะขอทุนนั่นแหละ
โอ้ย ตายแล้ว โอ้ย
ก็จะไปแปลกอะไร
เออ มันจะไปแปลกอะไรใช่ไหม ขนาดอะไร สหกรณ์คือการรวมกลุ่ม <laughs> เออ ใช่ไหมล่ะ เออ สหกรณ์ก็คือการรวมกลุ่ม นะครับ รวมกลุ่มอะไรก็กู้เงินแหละครับพี่น้อง
รวมกลุ่ม
เออ <coughs> ใช่ไหม
อันรวมกลุ่มอันหาโครงการ
เออ หาโครงการนะครับพี่น้อง หาเงินมาลงทุนใช่ไหม เออ ถ้าไม่มีอีนี่ค่ะ มันจะได้ไหมคะเอฟซี
โอ้ย ฮะ ได้คือเก่า
เออ นะ แล้ววันหนึ่งค่ะ วันหนึ่งเนาะ อีตัวนี้ค่ะ มันก็ไม่มีเวลาที่จะไปนั่นไปนี่ค่ะ นะ แต่ว่านะคะ ผัวของหมาตัวที่หนึ่งก็เสนอตัวค่ะ นะ เสนอตัวไปเองค่ะ นะ อยากเด่นอยากดังค่ะ นะ เราก็ไม่คิดว่าจะไปอยู่แล้วค่ะ นะ อีนี่มันเป็นสมองค่ะ นะ มันเป็นสมอง มันเป็นคนคิดค่ะ นะ
เก่ง
ฮะ คนทำไม่คุย คนคุยไม่ทำ คำเขาว่าแม่นคัก
อันสิว่าเจ้าของฉลาดกว่าหมู่
มันว่ามันฉลาด นี่มันนี่เนี่ยค่ะ คนไซหมองค่ะนี่ อีนี่ค่ะ นะ แต่มันไม่มีเวลาไปเฉยๆ ค่ะทีนี้ โอ้ยกดไลค์ด้วยนะถ้ายังไม่กดนะครับพี่น้อง FC นะ ที่หมู่บ้านละ1 ล้าน <coughs> นะครับพี่น้อง FC
อัน1 ล้านนะคะเป็น
อันนั้นก็คนนั้นก็เป็นเงินกู้ยืมอันนั้นนะอันนั้นก็เป็นเงินล้านก็เป็นรัฐวิสาหกิจน่าจะไปกู้ของออมสินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับพี่น้อง FC นะ
ของออมสินมีของ
นะ
สหกรณ์
มันมีหลายอันหลายอย่างนะครับทีนี้นะ
แล้วแต่เราจะทำโครงการไปเบิกอะไหม
แล้วทีนี้นะคะเราหนูนะคะเนาะตั้งโครงการว่านะคะ กลุ่มเลี้ยงหมูค่ะนะ กลุ่มเลี้ยงหมูค่ะ กลุ่มเลี้ยงหมูหลุมค่ะ FC นะนะ เราก็ตั้งโครงการเราก็เป็นอะไร เราก็เป็นประธานค่ะนะนะ แต่บางกลุ่มก็เลี้ยงด้วงเลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่ค่ะนะ <coughs> นี่แหละค่ะคือประธานใหญ่ค่ะ คนที่ออกหัวคิดค่ะนะ ถ้าไม่เก่งเหมือนกูเนี่ยไม่ได้เงินหรอกนะ เก่งป่านนี้ส่งให้มันไปสู่กับเขมรมา <laughs> อาจารย์ว่าเมียบอกคุณเส้นก็จังว่าอยู่เดี๋ยว <laughs> พี่นิด <laughs> นะเห็นไหมล่ะทีนี้ นี่นะคะ
ยูนกากี
นี่นะคะก็มีหมานะคะ หมาตัวที่สี่ค่ะ นะ หมาโปลิโอตัวนี้ค่ะ นะ หมาโปลิโอตัวนี้ค่ะนะ แล้วทีนี้หมาตัวโปลิโอตัวนี้ค่ะ นะ ก็นะคะเนาะก็รู้นะคะ ก็รู้นะคะ ก็ไปซื้อเครื่องอะไรเครื่องบดเครื่องอะไรมา
เครื่องสับ
เครื่องสับมะพร้าวค่ะ โอ้ยค่ะปากค่ะป่าประกาศกันทั่วบ้านทั่วเมืองแหละค่ะทีนี้นะ <coughs> ใครอยากได้เครื่องบดมาเอานะคะ9,500 9,500นะมันพูดว่าแบบนี้ค่ะ นะ นะ แล้วทีนี้ความมันมาแตกค่ะนะ แล้วนะคะผัวนะคะของอะไรคะ
หมาตัวที่หนึ่ง
หมาตัวที่หนึ่งไปซื้อมาในราคา4,500ค่ะ ได้บัตรนี้ครับพี่น้อง FC นะ มันก็เลยมีเหตุการณ์ทุ่มโต๊ะเกิดขึ้นค่ะนะ ซื้อมาแล้วก็โอ้ป่าประกาศเอาเครื่องสับมะพร้าวใส่หลังรถขี้อ้อมบ้านนะคะนะบัดนี้ ขี้อ้อมบ้านอ้อมเมืองได้บรรวาจังซี่เด้อบัดนี้ ครับพี่น้อง FC มันว่าจังสั้นได้บัดนี้ เรื่องมันจะเป็นจังซี่ มันสิมาโยงเรื่องอิสาก็เลยสิทำให้ตุ๊กตาจังสั้นจังซี่ <coughs> ในความคิดของมันน่ะนะ แต่ที่แน่ๆบาดนี้อ้าวมึงก็ถูกกัน ตอนนั้นมึงก็ไปเฝ้าเขาใช่ไหมล่ะมึงนั่นแหละเป็นต้นคนต้นเรื่อง มึงอยากได้เครื่องสับมะพร้าวอันนี้ เพราะอะไรมึงไม่ถูกกันกับบักไหลทีนี้ มึงยังไม่ถูกกันกับบักไหลก็อะไรครับทีนี้ เพราะอะไรมึงจะมาตัดขาบักไหลทีนี้ มึงคือต้นเรื่องไง ไปอะไรไปเอาเงินกับพ่อพระเอกแบบนี้ เอาแล้วนะซื้อแล้วนะเอาซื้อเป็นของเจ้าของเลย นี่ 4,500 นี่ 4,500 นี่ เอาเลย เอาเลยนี่ คือมันนั่นแหละเป็นคนต้นคิดนะครับ พี่น้อง FC มันนั่นแหละเป็นคนต้นคิดนะครับ
ยืมมือคนอื่นให้ทะเลาะกัน ความคิดของมันเองนั่นแหละ
มันยืมมือคนอื่น ยืมปากคนอื่นได้บัดนี้ นี่ก่อนจะมาเกิดเรื่องเกิดราวนี่นะ พี่อรันสวัสดีครับ <coughs> พี่พะเยา บุญบุญทัน <coughs> นะครับ เห็นไหมเราความฉลาดของมัน มันยืมปากอะไรครับ ยืมปากยืมเสียงของอะไรครับทีนี้ ของผัวหมาตัวที่หนึ่งทีนี้ เห็นไหมอย่างที่มันพูดนะครับ อีนี่แหละเป็นตัวยุนี่ อีนี่ก็เป็นคนพูดเอง กูก็ได้ยินมึงพูดเลย ยังไม่ได้เกิดเรื่องใช่ไหมน่ะ มึงก็ไม่ถูกกันกับหมาตัวที่สี่นี่ไง เออ หมาคารีบ หมาโปลิโอที่มึงพูดนี่ไง มึงไม่ถูกกันกับมัน เออ เพราะอะไรถึงไม่ถูกกันกับมัน มันอิจฉาไง อิจฉาว่าพ่อแม่นี่ โอ้ย รักไอ้หมาขาลีบอย่างนั้นอย่างนี้ไงครับพี่น้อง FC เห็นไหมล่ะ <coughs> มันเป็นแบบนั้นนะครับ มันเป็นแบบนั้น มันก็เลยทีนี้ไปเป่าหูพ่อพระเอกแม่นาง นะครับ หมาตัวที่หนึ่งทีนี้ สิ่งที่มันพูดนี่นะ ไปเป่าหูเขา
ไปเป่าหู
แล้วอะไรให้ยุให้เขาไปซื้อเครื่องสับนั้นบัดนี้ มาแข่งกับบักไหลบาดนี้ นั่นไง ก่อนที่จะมันเกิดเรื่องเกิดราว อีนี่เป็นตัวสร้างเรื่องเลยนะ อีนี่คือตัวสร้างเรื่องเลย ต้นเรื่องคืออีนี่ทีนี้นะ ทำให้เรื่องมันชุลมุนวุ่นวายทีนี้ แต่มึงก็ถูกกันกับอะไร กับหมาตัวที่หนึ่ง หมาตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง อย่างที่มึงพูดนะ มึงถูกกัน ใช่ไหมล่ะ เออ นั่นไงครับพี่น้อง FC เห็นไหมล่ะ เรื่องราวมันเป็นแบบนั้น นั่นแหละครับพี่น้อง FC นะ <coughs> ตอนนี้นะครับ จะเคลมผลงานความดีความอะไรให้กับตัวเองได้เลยตอนนี้เห็นไหม เออ มัน